ผลผลิตทุเรียนภาคใต้พุ่ง 14.46% กว่า 600,000 ตัน สำหรับเหตุผลที่ผลผลิตทุเรียนภาคใต้พุ่งนะครับ ก็เป็นเพราะว่าทุเรียนที่ปลูก 5 ปีก่อนนะครับ เริ่มทยอยออกผลผลิตในปีนี้นะครับ และก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือการแห่โค่นต้นกาแฟ ต้นยาง มังคุด เงาะ ลองกอง ซึ่งเผยล่าสุดนะครับ ภาคใต้มีพื้นที่ปลูกทุเรียนเฉียด 900,000 ไร่ แต่ราคาทุเรียนปีนี้นะครับ ไม่สูงดังที่หวังไว้นะครับ ล่าสุดราคาทุเรียนหน้าสวนของทางภาคตะวันออกนะครับ ตามที่ผมได้ให้ข้อมูลไปนะครับ ถือว่าราคาตกดิ่งต่ำกว่า 100 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผม ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าล้งรับซื้อน้อยนะครับ และก็เศรษฐกิจจีนไม่ค่อยดี ตลาดจีนก็ราคาวูบลงนะครับ จากข้อมูลสำนักงานส่งเสริมและก็พัฒนาการเกษตรเขต 5 จังหวัดสงขลานะครับ ดูแลพื้นที่เขตภาคใต้ โดยเปิดเผยว่าสถานการณ์ผลผลิตภาคใต้ในปี พ.ศ. 2568 นะครับ จากการประเมินล่าสุดนะครับ ในการสัมมนาเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลเอกภาพไม้ผลภาคใต้ ปี พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ของไม้ผล 4 ชนิดใน 13 จังหวัดภาคใต้ก็ได้แก่ ทุเรียน เงาะ มังคุด และก็ลองกองนะครับ ซึ่งพบว่าทุเรียนในปี พ.ศ. 2568 นะครับ มีเนื้อที่ยืนต้นถึง 870,593 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.8 และก็เนื้อที่ผล 622,111 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.54 นะครับผม ซึ่งเหตุผลต่างๆนะครับ ก็เป็นเพราะว่าราคาทุเรียนมันดีต่อเนื่อง ทำให้มีการปลูกทุเรียนแทนกาแฟ ยางพารา และก็ไม้ผลอื่นๆตามมานะครับผม ซึ่งในปีนี้นะครับผลผลิตเพิ่มขึ้น เนื่องจากทุเรียนที่ปลูกในปี พ.ศ. 2518 เริ่มให้ผลผลิตในปีนี้นะครับ ทำให้ผลผลิตปี พ.ศ. 2518 คาดว่าจะมีผลผลิตประมาณ 606,958 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 14.46 และก็มีผลผลิตต่อเนื้อที่ให้ผลผลิต 976 กิโลกรัมต่อไร่นะครับผม ซึ่งเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 6.43 และก็เนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่มีอากาศร้อนและก็ฝนทิ้งช่วงนาน เอื้ออำนวยต่อการปลูก การออกดอกติดผล และก็มีการจัดการสวนที่ดี ทั้งนี้ทุเรียนภาคใต้คาดว่าจะมีผลผลิตช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม 2568 นะครับผม โดยผลผลิตจะออกมามากที่สุดในเดือนกรกฎาคมนะครับผม